สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับมาสเตอร์วิรพงษ์เข็มทองนะครับ ก็คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการวิ่งระยะสั้นนะครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นทักษะการวิ่งผลัด นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย เอาละครับขั้นตอนต่อมานะครับก็เป็นคำศัพท์ vocabulary นะครับคำที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ relay relay การวิ่งผลัดคำที่สองนะครับ athletic stick นะครับคือไม้คทากีฬากีตาคำที่สามนะครับก็จะเป็น opponent นะครับ opponent คู่ต่อสู้คำที่สี่ก็จะเป็น picking up wand นะครับก็จะเป็นการรับไม้ผลัดและคำที่ห้าคำสุดท้าย run to finish line วิ่งเข้าเส้นชัย เอาละครับทีนี้ก็มาเข้าสู่ topic ของเรานะครับก็จะเป็นกรีฑาประเภทลู่นะครับก็ในหัวข้อนี้ก็จะเป็นการวิ่งผลัดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า relay นะครับ การวิ่งผลัดนะครับเดี๋ยวมาดูมาคุยความหมายกันนะครับก็หมายถึงการวิ่งแข่งตามระยะทางที่กำหนดเป็นช่วงๆนะครับโดยมีผู้เข้าแข่งขันเป็นชุดๆแต่ละชุดมีจำนวนผู้แข่งขันเท่าๆกันตั้งแต่กี่คนขึ้นไปครับสองคนขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีสี่คนการวิ่งแต่ละช่วงนะครับจะมีการรับส่งไม้ผลัดต่อเนื่องไปจนหมดระยะทางที่กำหนดไว้ เอาละครับทักษะที่จำเป็นนะครับที่นักเรียนควรทราบในการวิ่งผลัดเริ่มต้นจากการถือวิธีถือไม้ผลัดนะครับตั้งแต่ตั้งต้นออกวิ่งการวิ่งนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเทคนิคนะครับ การรับไม้ผลัดวิธีการถือไม้ผลัดแล้วก็การตั้งแต่ท่าสตาร์ทนะครับในขณะที่ถือไม้ผลัดนะและวิธีการรับไม้ผลัดโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย วิธีถือไม้วิ่งผลัด ในช่วง ต้นก่อนออกวิ่งนะครับการถือไม้วิ่งผลัดของผู้ตั้งต้นในการออกวิ่งคนแรกนั้นนะครับท่าตั้งต้นและการออกวิ่งปฏิบัติเช่นเดียวกับท่าตั้งต้นของการวิ่งระยะสั้นทุกประการเลยเหมือนคลิปวิดีโอที่แล้วเลยที่เป็นระยะการวิ่งสั้นนะครับแต่ต้องถือไม้วิ่งผลัดไว้ด้วยนะครับการถือไม้วิ่งผลัดมีหลายแบบแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับหลักสำคัญคือคนที่ออกวิ่งนะครับด้วยเท้าขวามักจะถือไม้ผลัดด้วยอะไรครับมือซ้าย นะครับเป็นมือที่เหวี่ยงไปข้างหน้า ขณะที่เริ่มวิ่งก้าวแรกไม่ควรถือไม้วิ่งผลัดด้วยมือที่เหวี่ยงไปข้างหลังนะเพราะไม้วิ่งผลัดอาจจะหลุดมือ จากมือไปได้ง่ายนะครับ เนื่องจากมือที่เหวี่ยงไปข้างหลังมีความแข็งแรงมากกว่า หรือไม้วิ่งผลัดอาจจะเหวี่ยงไปถูกสะโพกนะครับทำให้ไม้วิ่งผลัดหลุดนั่นเองอ่ะโอเค ทีนี้ไปดูวิธีการจับไม้วิ่งผลัดว่ามีวิธีอะไรบ้าง วิธีถือไม้วิ่งผลัดมีหลายแบบนักเรียนสามารถปฏิบัติเลือกแบบที่ถนัดดังนี้ วิธีที่หนึ่งนะครับใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวเหมือนในรูปเลยนะครับกำรอบไม้ผลัดปลายนิ้วอื่นๆยันพื้นไว้นะครับปลายนิ้วกลางและนิ้วหัวแม่มือวางชิดขอบในของเส้นเริ่มนะครับอันนี้คือคือวิธีการจับไม้ผลัดวิธีที่หนึ่งเอาละครับนะครับก็เป็นวิธีที่สองนะครับกับสำหรับวิธีการถือไม้ผลัดใช้นิ้วกลางนิ้วเดียวเหมือนในรูปเลยครับกำรอบไม้วิ่งผลัดปลายนิ้วอื่นยันพื้นไว้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือวางชิดขอบในของเส้นสนามต่อมาวิธีถือไม้ผลัดวิธีที่สามนะครับก็จะเป็นใช้นิ้วกลางนะครับนักเรียนดูในรูปเลยสังเกตดูดีนะและนิ้วนางกำรอบไม้วิ่งผลัดปลายนิ้วอื่นยันพื้นไว้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือวางชิดขอบในของเส้นเริ่มนะครับอันนี้ก็คือการวิธีถือไม้วิธีที่สามนะครับดูตามภาพนักเรียนดูตามภาพได้เลยต่อมานะครับก็เป็นวิธีที่สี่นะครับสำหรับการถือไม้ผลัดนะครับใช้นิ้วกลางนิ้วนางและนิ้วก้อยกำรอบไม้วิ่งผลัดปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือนะครับยันพื้นไว้ชิดขอบในของเส้นเริ่มนะครับอันนี้ก็คือทั้งสี่วิธีในการถือไม้วิ่งผลัดนั่นเองเอาละครับต่อมานะครับเป็นวิธีท่าตั้งต้นและการออกวิ่งของผู้ถือไม้วิ่งผลัดไม้แรกเอาละครับนักเรียนทีนี้ก็มาดูท่าตั้งต้นนะครับเหมือนในรูปภาพเลยและการออกวิ่งของผู้ถือไม้ผลัดแรกนะครับมันจะมีผลมากๆนะครับสำหรับการท่าตั้งต้นนะครับอันนี้มาดูวิธีการปฏิบัติให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับท่าตั้งต้นในการออกวิ่งระยะสั้นเพียงแต่เพิ่มการอะไรครับถือไม้วิ่งผลัดเข้าไปนั่นเองต่อมานะครับเป็นวิธีที่สามวิธีถือไม้วิ่งผลัดขณะวิ่งผลัดและเปลี่ยนมือถือไม้วิ่งผลัดเอาละครับอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเทคนิคที่สำคัญเหมือนกันนะครับคือวิธีถือไม้วิ่งผลัดนะครับขณะที่วิ่งนะครับและมือถือไม้วิ่งผลัดอยู่นั้นการแกว่งแขนก็เหมือนกับการแกว่งแขนวิ่งระยะสั้นเหมือนกันทุกประการเลยนะครับและพยายามให้ปลายไม้วิ่งผลัดนะครับชี้ตรงไปตามแนวเดียวกับการแกว่งแขนเพื่อไม่ให้ไม้วิ่งผลัดถูกร่างกายและหลุดจากข้อมือนั่นเองดูลักษณะตามภาพได้เลยครับนักเรียนข้อที่สี่เขตส่งและรับไม้วิ่งผลัด เอาละครับนักเรียนทีนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเขตส่งและรับไม้วิ่งผลัดนะครับ เขตส่งนะครับก็จะมีระยะประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ เขตนี้จะนับระยะทางเต็มขึ้นไปข้างหน้ากี่เมตรครับนักเรียนดูตามภาพเลยเขตรอรับ สิบ เมตรนะครับและถอยหลังระยะเต็มก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร รวมเป็น ยี่สิบ เมตร แต่อนุญาตให้ผู้รับถอยลงไปต่ำกว่าเขตรับส่งจริงได้ สิบ เมตร ซึ่งระยะ สิบ เมตรนี้ผู้รับจะแตะ ไม้วิ่งผลัดไม่ได้ นอกจากมีไว้เพื่อ ให้ผู้รับใช้สำหรับวิ่งเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์กับผู้ที่จะส่งไม้วิ่งผลัดเท่านั้น เขต หลังนี้ผู้รับจะ ไม่ใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของเขตส่งและรับไม้วิ่งผลัดนั่นเอง เอาละครับ ก็เหมือนที่นักเรียนเห็นนะครับ เป็นข้างต้นนะครับสำหรับเขตส่งและรับไม้วิ่งผลัดนะครับ ก็โดยรวมแล้วครับ ก็จะมี ยี่สิบ เมตรนะครับ มีระยะเอ่อ ถอยลงมา สิบ เมตร แล้วก็ ไปข้างหน้าอีก สิบ เมตรนะครับ อันนี้ก็คือกติกาหลักที่ว่าเราจะต้องรู้สำหรับการรับไม้วิ่งผลัดนั่นเอง ข้อที่ ห้า การกำหนดที่หมาย เอาละครับนักเรียนทีนี้มาถึงการกำหนดที่หมายและการใช้สัญญาณระหว่างผู้ส่งและผู้รับ ไม้วิ่งผลัด ต้องมีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี คือเมื่อผู้ส่งวิ่งมาเหยียบที่หมายซึ่ง ได้กำหนดไว้นะครับล่วงหน้าแล้วก็จะส่งสัญญาณให้ผู้รับออกวิ่งหรือจะให้ผู้รับวิ่งเองเมื่อเห็นผู้ส่งเหยียบที่หมายในจุดมาร์กไว้นะครับ การกำหนดที่หมายนะครับใกล้หรือไกลจากผู้รับขึ้นอยู่กับฝีเท้าของผู้ส่งและผู้รับด้วยนะครับอันนั้นก็เกิดจากการฝึกซ้อมมันเองนะครับ ถ้าผู้ส่งวิ่งเร็วกว่าผู้รับต้องกำหนดที่หมายให้ทำไมครับไกลหรือใกล้ไกลกว่าเดิมนะครับ ถ้าผู้ส่งวิ่งช้ากว่าผู้รับจะต้องเลื่อนจุดหรือจุดกำหนดให้เข้ามาใกล้กว่าเดิมนะ อันนี้ก็คือลักษณะนะครับของการกำหนดที่หมายและการใช้สัญญาณระหว่างผู้ส่งและผู้รับนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ การกำหนดหมายนะครับทั้ง สาม อย่างโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวอย่างการกำหนดหมายเพื่อส่งและรับไม้วิ่งผลัดสามารถนำไปปรับปรุงให้เหมาะสมกับสภาพของทีมได้นะครับ มีอยู่ สาม แบบคือนะครับ ที่หมายที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยที่หมายที่หนึ่งนะ ที่หมายที่หนึ่งนะครับคือผู้ส่งวิ่งมาเหยียบซึ่งห่างจากที่หมายประมาณสอง ประมาณ ห้า เมตรนะครับ อันนี้คือลักษณะของที่หมายที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับที่หมายที่สองนะครับ ก็ผู้รับเริ่มออกวิ่ง เมื่อผู้วิ่งนะครับมาถึงที่หมายที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือส่งซิกกันส่งสัญญาณกันของที่หมายที่สอง ส่วนที่หมายที่สามนะครับ ผู้รับไม้จับไม้วิ่งผลัดมาครอบครองโดยสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างการกำหนดการ จัดจุดหมายนะครับ การรับไม้นั่นเอง ต่อมาข้อที่หก วิธีส่งและรับไม้วิ่งผลัด เอาละครับนักเรียนให้นักเรียน ดูวิดีโอไปด้วยนะครับ แล้วก็ฟังมาสเตอร์ไปด้วยนะสำหรับวิธีส่งและรับไม้วิ่งผลัดนะครับ ทั้งผู้ส่งและผู้รับต้องมีความสัมพันธ์กัน ถ้ารับด้วยมือขวาผู้รับจะต้องวิ่งชิดขอบซ้ายนะครับของทางวิ่งจนกว่าจะรับไม้ผลัดได้ ส่วนผู้ส่งนะครับจะต้องส่งด้วยมือซ้ายและ วิ่งชิดขอบขวาของทางวิ่งขณะที่ทำการส่งจนกระทั่งนะครับส่งไม้วิ่งผลัดเสร็จสิ้นนะครับ เอาละครับมาดูวิธีที่หนึ่งนะครับส่งและรับไม้วิ่งผลัดแบบหงายมือ เอาละครับทีนี้นักเรียนมาดู วิธีที่หนึ่งนะครับส่งและรับไม้วิ่งผลัดแบบหงายมืออ่ะดูลักษณะการจับไม้ส่งไม้รับไม้นะครับเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะครับลักษณะการวิ่ง ต่อมานะครับผู้รับไม้วิ่งผลัดนะครับยืนชิดขอบซ้ายของลู่วิ่งเท้าซ้ายอยู่บนหน้าเท้าขวาโล้ตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าการจัดระเบียบร่างกายนะครับในขณะ รับไม้ผลัดนะครับตามองลอดช่องแขนขวาไปข้างหลังหรือเอียงคอ ไปทางขวา อันนี้ก็คือลักษณะของผู้รับไม้ ผู้ส่งไม้วิ่งผลัดนะครับผู้ส่งเมื่อวิ่งมาถึงช่วงระยะที่จะส่งไม้วิ่งผลัดได้นะครับให้เหยียดแขนที่ถือไม้วิ่งผลัด ซึ่งเป็นจังหวะที่แกว่งแขนไปด้านหน้าแล้วตีไม้วิ่งผลัดนะครับลงขณะที่มือของผู้รับเหยียดแขนมารับพอดีนะครับมันก็จะได้จังหวะ timing พอดี วิธีที่สองนะครับส่งและรับไม้วิ่งผลัดแบบคว่ำมือโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการส่งและรับไม้แบบคว่ำมือเลย เอาละครับนักเรียนวิธีที่สองนะครับส่งและรับไม้วิ่งผลัดแบบคว่ำมืออ่ะดูลักษณะของวิดีโอนะครับที่นักเรียนเห็นเลยนะครับลักษณะท่าทางการยืนแต่ละสายตาของเอ่อการมองของผู้รับและ ไม้วิ่งผลัดแบบคว่ำมือนะครับให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับการยืนรับไม้วิ่งผลัดแบบหงายมือนะครับอ่ะลักษณะแต่อาจจะแตกต่างกันนะครับเล็กน้อยนะครับ ลักษณะของคือนะครับก็อาจจะแบบ ถ้าแบบหงายมือนะครับคือคุณจะต้องจัดระเบียบร่างกายนะครับหงายมือขึ้นมาแล้วก็ถ้าแบบคว่ำมือนะครับให้คว่ำมือลงเล็กน้อยนะครับนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือแยกออกจากกันนะครับผู้ส่งไม้ผลัดนะครับเมื่อวิ่งมาระยะทางที่จะส่งไม้วิ่งผลัด ให้เหยียดแขนนะครับตีไม้วิ่งผลัดนะครับขึ้นข้างบน ให้ไม้วิ่งผลัดเข้าช่องกลางระหว่างนิ้วหัวแม่มือกับหัวแม่ชี้นะครับเมื่อคนรับไม้วิ่งผลัดดึงไปจากมือแล้วผู้ส่งจะชะลอความเร็วลงเรื่อยๆตามช่องวิ่งของตัวเองนะครับอ่ะโอเคนักเรียนดูวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับการแข่งขันวิ่งผลัดอ่ะดูระยะในการวิ่งนะครับการส่งไม้นะครับ รับไม้แบบคว่ำมือ ปุ๊บนะ เอาละครับมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับสำหรับการวิ่งผลัดนะครับ วิธีการถือไม้ที่นักเรียนเห็นก็มันจะมีอยู่ สี่ วิธีนะครับ แล้วก็ลักษณะของการรับไม้ส่งไม้เขตระยะนะครับ นักเรียนก็จะเห็นในคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้วนะครับ เอาละนะครับมาถึงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้อย่างมีสาระที่สุดแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ แล้วก็ตั้งใจดูเพราะเนื้อหามันก็จะมีครบเลยนะครับสำหรับการวิ่งผลัดนะครับ การรับไม้วิธีการจับไม้ต่างๆนะครับ ก็ขอนักเรียนนะครับ ตั้งใจดูนะครับเหมือนที่มาสเตอร์บอกให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ เอาละครับนักเรียนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มาไว้เพียงแค่นี้นะครับ มาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วนะครับ ก็ขอนักเรียนทุกคนตั้งใจดูนะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับ แล้วก็พบกับวิดีโอถัดไปนะครับ ก็เป็นกรีฑาประเภทลานนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี สวัสดีครับ